ถูกหมดเลย เย้ เราเรียกว่าได้คะแนน ถูกหมดเลย ยังมองผิด มองผิด มอง มองผิด ตอนนี้ของจริงไม่ถูกเลย
เริ่ม
เก่งมาก
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น challenge กันนะคะนี่ก็มีแขกรับเชิญจากช่องยายใหม่มาด้วย วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมอะไรเอ่ยทุกคน
เกม เรียง
เรียงแก้วให้ตามให้ตรงสี
เกมเรียงแก้วให้ถูก
ตกลงนะคะก็คือเกมเรียงแก้วตามสีนะคะทุกคนกติกาก็ง่ายๆนะคะเราก็แค่เรียงแก้วให้ตรงกับสี และถ้าใครไม่ชนะเลยจะเป็นผู้แพ้ค่ะ จะโดนลงโทษด้วยแต่เราจะยังไม่บอกนะคะว่าการลงโทษคืออะไรบัวเริ่มก่อนนะคะโอเคบัวก็ต้อง ใช้สัญชาตญาณเนาะ
ถูกหนึ่ง ถูกสอง ถูกสอง ถูกหนึ่ง ถูกสาม
ขอคิดปั๊บนะคะ
ถูกหมดเลย เย้ เราเรียกว่าได้คะแนน
พี่บอกว่าพี่บัวเซียนเกมนี้
รอบที่ โอเครอบที่สอง
สู้ๆพอตเตอร์สู้ๆพอตเตอร์
ถูกหนึ่ง
อาพาย
ถูกสาม
โอเค
ถูกหมด
เดี๋ยวนะอันนี้จริงเหรอว้าวอะไรเฮ้ยไม่เป็นทุกคนพี่พ่อตั้งใจเล่นตานี้พายสู้
ท้อแล้ว
สักพักอันแรกถูกหมดพีกอะ
ถูกสอง
อ้าวได้อยู่ได้อยู่ สองอย่างดี
ถูกสาม
ว้าวมา
อย่าบอกนะ
ไม่ถูกเลย
อันนี้จำได้ไหมถูก
ถูกสาม
โอ้มา
ถูกสอง
เออ
ไม่ถูกถูกหนึ่งถูกหนึ่ง
โอ้เกือบร้องไม่ทัน
อันนี้น่าจะไม่
สลับอีกสลับอีกมีอีก
ถูกสอง
แค่นี้ค่ะ
ถูกหนึ่ง ถูกหมดเลย
ถูกหมดในพีค
เอาอีกแล้ว
ถูกหนึ่ง
รู้สึกถูกชะตากับสี
ไม่ถูกเลย
ก็เห็นเดิมก็เห็นเดิม
สลับ
ถูกสาม ถูกสี่ถูกหมดเลย
เฮ้ยจริง
เฮ้ยรู้ได้ไง
ได้ชนะ
0เป็น 10เป็น5
เอ้ย
เก่งเกิน
ถูกหมดเลย
ถูกเลย
ถูกหนึ่ง
โอ้
ไม่ถูกเลย
ถูกชะตากับสีเหลืองไม่รู้อะ สีแดงน่าสงสัย
ไม่ถูกเลย
สีแดงสีแดง
ถูกสอง ถูกหนึ่ง ถูกสาม
จะไม่ได้แล้วอ่ะ
ถูกหมดเลย
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ชอบว่าสีเดียวถูกเลยนี่ไม่ใช่นะ
เฮ้ยมาดิมาเหนือ
ถูกสอง
เลยเหรอ
สองเลยเหรอ
ถูกสาม
ตานี้พัตเตอร์ง่ายนะ โอ้ย
ว่าพี่พัตเตอร์ชนะเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
ถูกหมด
ตอนแรกผมกะจะแบบ
เอาให้น้องเอา
ทีเดียว
ถูกสอง
ค่ะ
ถูกสอง ถูกสาม
น้องให้คะแนน
ถูกสอง ถูกสอง
อ๋อ
อันเนี้ยของจริงไม่ถูกเลย ถูกสาม
โอเค ว่าพี่มันจะชนะ
ถูกสอง
โอ้
เอาสีเดิมสลับกัน
งงอันนั้นงงอันนี้งง
ถูกสอง ถูกหมดเลย ยังมองผิด มองผิด มอง ผิดยังว่ะถูกสาม ขอโทษ
ดีใจเลย
เอาเร็ว
ทีมเพมีโอกาส
เปลี่ยนแค่จุดเดียวก็คือชนะเลยอ่ะ
ชัวร์
คนที่ชนะแล้วช่วยเปลี่ยนให้เขาหน่อยนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่า
อย่าชนะนะอย่าชนะถ้าสมมติรู้อยู่แล้วอย่าชนะอย่าชนะ
ไม่รู้สักอันเลย
พร้อมแล้วใช่ไหมถูกหนึ่ง
โอ้โห
น่าเครียด
ถูกหนึ่ง
ไม่อยากเชื่อว่าจะมีถูกด้วย
ตาลาย
สาม
ฮะ เอาเลยว่าต้องสลับจุด
กลัวกลัว
สอง
โอเค
สาม
เฮ้ย
ให้หนูชนะสีเหลืองกับสีแดงอ่ะ
ถูกสาม
ยัง
<laughs>
เหมือนเดิมยังไม่ทำแล้วอันนี้
ถูกสาม
ยังไม่ทำอันนี้แล้วพี่จำได้สลับแค่ตาเดียวชนะเลยนะใคร
ถูกสาม
เปิดแผลแล้วไหว
ชื่อ
สามคน
ชื่อ
ถูกสาม
สามสี่คน
เฮ้ย
ถูกหนึ่ง ถูกหนึ่ง ตรงสาม
อะไร อันนี้น่าจะไม่
ตรงสอง
โอเค
ตรงสาม ตรงหนึ่ง ถูกหนึ่ง ถูกสาม ถูกสอง
โอเค
พี่จะไม่ได้พี่ลืมแล้ว พี่ลืมแล้ว พี่ลืมแล้ว
ไม่ถูกเลย
พี่ว่าลืมแล้วแต่อันแรกพี่ลืมหมดแล้ว
ถูกหมดเลย
ด้วยใจด้วย บทลงโทษของน้องพิมพ์ก็คือ
กินมะนาว
แต่ ห้ามทำหน้าเปรี้ยว
โอ้ล่ะ
กินมะนาวฮะทำหน้าเปรี้ยว
เนื้อ
เปรี้ยว
ทำได้ปะทำได้ไหม
อ่ะไหนลอง
ถ้าเปรี้ยวพี่อีกนิดนึง
เริ่ม
เก่งมากเก่ง
นี่ลูกสาวเป็นเลยดำ
ขม
จริงเหรออุ้ยมะนาวขมแล้ว
อุ้ยขี้มือนั่นเอง
ไม่ใช่
ไม่มันปอกทั้งเปลือกไงโอเคผ่าน
น้ำตาไหลอ่ะ
โอ้อ้วกเลยสงสารน้อง